Friend, so <laughs> but we have to competition together, so just try our best. So let be the rival in the game and after let be friend, okay?
네, 저희는 다 친구인
페이 선수 이야기 들어보겠습니다.
ค่ะก็ก่อนหน้านี้เราเราเราก็อยู่ด้วยกันมาก็แต่ว่าตอนตอนเนี้ยค่ะ เราก็เป็นคู่แข่งกันก็ก็ก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดอยู่แล้ว แต่นอกสนามเราก็เป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมค่ะก็ก่อนหน้านี้เราเราเราก็อยู่ด้วยกันมาก็แต่ว่าตอนตอนเนี้ยค่ะ เราก็เป็นคู่แข่งกันก็ก็ก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดอยู่แล้ว แต่นอกสนามเราก็เป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมค่ะ
겠습니다.
ก็เหมือนน้องๆค่ะ เหมือนกันเลย ในสนามก็คือคู่แข่งนะคะข้างนอกก็คือพี่น้องกัน
ในสนามก็คือคู่แข่งนะคะข้างนอกก็คือพี่น้องกัน
저희가 함께 들어볼 수 있었던 것 같네요. 혹시 또 기자님들께서 질문 있으시면 손을 들어주시면 저희가 마이크를 전달해 드리도록 하겠습니다.